เจส เราขออะไรหน่อยสิ
ขออะไรอะคะ
เรา ขอจุ๊บได้ไหมอะ
จุ๊บ บ้า มาอะไรอะมาขอจุ๊บ
นะขอจุ๊บหน่อยนะเจสนะ
ตรงนี้เหรอ มันไม่เคยอะสิมันไม่เคยเลยจริงๆนะเนี่ยฉันมปลายแล้วฉันยังไม่เคยเลยอะยังไม่เคยไปทำอย่างนี้ที่ไหนมาก่อนเลยอะ
งั้นเจสหลับตา
ดีมันจะดีหรอมา
ลองหน่อยนะ เจสหลับตานะ
ค่ะหลับอยู่
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
เฮ้ย โอ้ย
เอ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่
ทำไม
ยังไง
มึงก็ทำตามกูทำไม
ถ้าแบบนี้ผู้หญิงที่ไหนเขาก็ทำกันถามแม่ค้าดูสิไม่เชื่อ
อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อเหรอ โอ้ยทั้งตัวเนี่ยนะดีอยู่อย่างเดียวผมมึงอะอะไรเข้าฝันอะฮะทำผมบ๊อบอะ
ก่อนที่มึงจะทักท้วงกูอะกิ๊บมึงอะมึงก็กล้าติดเนาะ มันหน้ามันโหนกกะโหลกไขว้แถวบ้านกูเรียก
ที่รักครับ
อย่าเรียกที่รักสิคนอยู่เยอะ
รอนานไหมครับที่รัก
รอไม่นานหรอกที่รัก
คิดถึงจังเลยอ่ะ ขอจุ๊บหน่อยได้ปะ
ตัวเองแป๊บหนึ่งสิมีคนอยู่
ตบเขาสิตบเลย
โอ้ย เจ้าบาทเจ้าข่าวเอ้ยบัตรสีบัตรเถลิงจริงๆเลยถ้าขนาดนี้แล้วก็ไปเปิดโรงแรมเอากันเลยไหมล่ะ
ว้าย แค่นิดหน่อยของขึ้นแล้วตัวเองเอาปากมาอยู่ตรงนี้สิ ค้างไว้เลย ตายและมีคนอิจฉาตาร้อน
โอ้ยกูจะอ้วกมากกว่าเอากระโถนมาหน่อยค่ะแม่ค้าขา
อยากอ้วกลบเลยถึงฉันจะเป็นแบบนี้นะ จำไว้เลยนะ อีตังกวามันมีแฟน มันไม่ได้โสดเหมือนคนบางคน
ไปตัวเอง
มันมีแฟนแต่มันไม่มีรองเท้าใหม่ค่ะ คนบ้าอะไรใส่รองเท้านักเรียนมาเที่ยวมึงบ้าเปล่า
มึงรู้จักคำว่าคุ้มค่าไหมกูจะบอกแม่มึงเงินที่มึงมีอ่ะมึงไม่ประหยัดช่วยแม่มึงไว้เปย์ผู้ชาย
ที่รักไปเขาจะเอาที่ท้องเลยเนี่ย
ไปเลย เสียลมว่ะ อะไรอ่ะแหมมันทำเป็นอีอ๋อมันทำเป็นอะไรพอดรักกันแบบสีมากเลยอ่ะ เซ็งว่ะ
เจส
เอ้า
ทำไมมานั่งอยู่คนเดียวอ่ะ
มา ก็มานั่งรอเพื่อนก็เลยอยู่คนเดียว ทำไมหรอมีอะไรปะ
งั้นเรานั่งด้วยได้ไหม
ก็นั่งสิเก้าอี้มีตั้งเยอะตั้งแยะ
ตรงนี้ได้ไหม ได้นะ
ได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะ
เจส เราขออะไรหน่อยสิ
ขออะไรอะคะ
เรา ขอจุ๊บได้ไหมอะ
จุ๊บ บ้า มาอะไรอะมาขอจุ๊บเอ้ย
นะขอจุ๊บหน่อยนะเจสนะ
ตรงนี้เหรอ มันไม่เคยอะสิมันไม่เคยเลยจริงๆนะเนี่ยฉันมปลายแล้วฉันยังไม่เคยเลยอะยังไม่เคยไปทำอย่างนี้ที่ไหนมาก่อนเลยอะ
งั้นเจสหลับตา
มันจะดีหรอมา
ลองหน่อยนะ
โอ้ย
เจสหลับตานะ
ค่ะหลับอยู่
นิ่งๆนะ
มาจุบหรือยังอ่ะ ทำไมนานจังเลย มา แล้วไปยืนอะไรตรงนั้นน่ะไหนบอกจะจุ๊บกันไง
จุ๊บมาแล้วไง
จุ๊บอะไรไม่รู้สึกเลย
นี่ไงจุ๊บกระเป๋าตังค์มาแล้ว
ฮะ ที่บอกว่าจุ๊บเนี่ยคือจุ๊บกระเป๋าตังค์ไม่ใช่จุ๊บปากจุ๊บแก้ม
จะบ้าไปจุ๊บแก้มมึงได้ไงพูดเดียวกัน
ว้าย มาเป็นเหรอเนี่ย
นี่มึงไม่รู้เหรอกูเป็นตั้งแต่มัธยมแล้ว
นี่เรดาร์กูเพี้ยนเรดาร์กูพังแล้วเหรอเนี่ย
เออสิ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงทำอีท่าไหนเนี่ยทำไมมึงถึงเป็นน่ะ
ก็ตอนมัธยมอะกูเข้าห้องน้ำลื่นล้มหัวฟาดตื่นมากูก็เป็นอย่างเงี้ย
ลื่นล้มหัวฟาดตื่นมาเป็นกระเทยเลย
คุยมึงเสียเวลาว่ะไปก่อนนะอีดอก
เดี๋ยวแป๊บนึง
ฮะ
มึงช่วยล้มอีกทีได้ไหมเผื่อมึงหัวฟาดแล้วกลับมาเป็นผู้ชายเหมือนเดิมกูเสียดายมากเลย
ไปก่อนละเสียเวลา
เหรอ โอ้ยอะไรเนี่ยสวยซ้ำสวยซ้อน แฟนก็ไม่ได้ผู้ก็ไม่ได้ อยู่คนเดียวอีก ตังค์ก็ไม่มีโดนผู้ชายจุ๊บเงิน อีบ้า หลอกให้กูหลับตานี่กูก็หลอกแข็งฟรีเลยทีเนี้ย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า